GenC Hit List ฮิตนักก็จัดให้
อันดับที่ 4 ถือเป็นขาประจำใน Hit List ของเราเลยค่ะ กับนักร้องหนุ่มอังกฤษคนนี้ Ed Sheeran ที่ส่ง New Entry เข้ามาใหม่นะคะกับเพลงบัลลาดเพราะๆที่มีชื่อว่า Thinking Out Loud หลังจากปล่อยเพลงจังหวะเร็วๆ อย่าง Sing กับ John ออกมาแล้วนะคะ ก็มาถึงเพลงล่าสุดค่ะ Thinking Out Loud ซึ่งเพลงนี้นะคะถือว่าเป็นแนวถนัดของหนุ่มเอ็ดเลย และถือว่าเป็นสไตล์แจ้งเกิดของหนุ่มเอ็ดเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งหนุ่มเอ็ดเขาก็ได้ออกมาพูดถึงเพลงนี้นะคะว่าเป็น A Walking Down the Aisle Song To walk down the aisle นะคะก็แปลตรงๆว่าการเดินไปตามช่องทางเดินยาวๆค่ะ แต่นี่ไม่ใช่การเดินธรรมดานะคะ ลองหลับตาแล้วก็นึกภาพเวลาเราเดินไปตามช่องทางเดินในโบสถ์เหมือนเจ้าสาวเดินไปหาเจ้าบ่าวเพื่อจะเข้าพิธีแต่งงาน นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นที่มาของสำนวนว่า walk down the aisle ซึ่งแปลว่า get married หรือว่าแต่งงานนั่นเอง ดังนั้น a walking down the aisle song ก็คือ a wedding song หรือว่าเพลงที่ใช้เปิดในพิธีแต่งงานนั่นเองค่ะ หนุ่มเอ็ดออกปากสักขนาดนี้นะคะ แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยจะต้องโรแมนติกมากๆ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูความหมายแล้วก็เนื้อเพลงของเพลงนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
Darling, I will be loving you till we're 70.
And darling, I will be loving you till we are 70 ท่อนนี้นะคะก็หมายความว่าที่รักฉันจะรักเธอไปจนเราอายุ 70
And baby, my heart could still fall as hard at 23.
And baby, my heart could still fall as hard at 23 หมายถึงและหัวใจของฉันยังคงตกหลุมรักเธอได้เหมือนตอนอายุ 23 สรุปก็คือไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หรือว่าอายุของเราจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ฉันก็ยังรักเธอเหมือนเดิม
And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand.
ฉันลองมาคิดดูคนเราตกหลุมรักกันได้หลากหลายวิธี บางทีด้วยอะไรก็ไม่รู้ไม่มีเหตุผล บางทีแค่มือสัมผัสกันก็ตกหลุมรักกันได้แล้ว
Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am.
สำหรับฉันแล้วฉันตกหลุมรักเธอทุกๆวัน และฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันเป็นแบบนั้นจริงๆ
So honey, now take me into your loving arms.
So honey, now take me into your loving arms แปลว่าที่รัก รับฉันไว้ในอ้อมกอดที่เปลี่ยนไปด้วยรักของเธอ
Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart.
Kiss me under the light of a thousand stars แปลว่าจูบฉันภายใต้แสงดาวนับพัน Place your head on my beating heart แปลว่าหนุนหัวของเธอ ลงมาบนหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ของฉัน
I'm thinking out loud, maybe we found love Right where we are.
I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are แปลว่าฉันกำลังคิดออกมาดังๆ ว่าเราได้พบรักแล้วณที่แห่งนี้ที่เราอยู่นี่เอง โอ้โห ฟังความหมายแล้วนึกภาพตามแล้วเนี่ย โรแมนติกสุดๆไปเลยค่ะ สมกับที่หนุ่มเอ็ดนะคะ ตั้งใจว่าจะให้เป็นเพลงสำหรับงานแต่งงานจริงๆ